แห่สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ แว้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวคาเฟ่กันอีกแล้วนะคะ รอบนี้เรามาเป็นอำเภอเมืองปทุมนะคะ ทุกคน คาเฟ่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ ทางเข้าคาเฟ่เขาจะแคบหน่อยนะคะ แต่วันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มาก็เลยมาจอดได้ถึงหน้าคาเฟ่เลยนะ ถึงแล้วบ้านทองกลับนะคะ ทุกคน ตัวคาเฟ่เขาจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ คือเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เต็มๆเลย ที่นี่จะมีทั้งเบเกอรี่นะคะ เค้ก กาแฟ เครื่องดื่มเนาะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารด้วยนะ ตกแต่งสไตล์ วินเทจเนาะ แบบสวยมากเลย แล้วก็วิวติดแม่น้ำเจ้าพระยา ลมเย็นสบายมากเลยนะคะทุกคน มีลมตลอดทั้งวันเลย คาเฟ่วันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ จะเปิดตั้งแต่ 9:30 ถึง 5 โมงเย็นเนาะ ส่วนวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ จะเปิดตั้งแต่ 9:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยเนาะ เขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะทุกคน วันจันทร์เขาจะปิดเนาะ อากาศช่วงเดือนธันวาก็ ลม ทั้งวันเลยนะทุกคน ลมเย็นดี แล้วก็มีให้อาหารปลาด้วยนะ ถ้าใครมาก็มาเลี้ยงอาหารปลากันได้ ปลาก็เยอะอยู่นะ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ แต่ง สไตล์วินเทจน่ารักน่ารักเนาะ แต่คนมาตลอดเลยนะทุกคน ตอนเรามาแทบไม่มีเก้าอี้นั่งเลยมาช่วง บ่ายๆอะเนาะ คนเข้าตลอดเลย วันนี้เราสั่งเป็นตัวโกโก้มานะคะ คนตัวเล็กของเราสั่งเป็นกาแฟเนาะ คั่วกลาง คนตัวเล็กของเราติดเปรี้ยวนิดนึงนะ แล้วก็เค้กอร่อยมากเลย แต่จำไม่ได้แล้วเรียกว่าอะไร ขนาดห้องน้ำยังน่ารักเลยอะทุกคน แต่งแบบน่ารักมาก มีน้องแมวมานั่งชมวิวด้วยนะคะ ก็บรรยากาศดีเนาะ คือลมเย็นสบายมากเลย แต่ก็คือต้องรีบมาหน่อยนะทุกคน เพราะว่าคนแอบเยอะเนาะ ไม่แน่ใจว่าวันอื่นคนเยอะแบบนี้หรือเปล่านะ แต่วันที่เรามาคนเยอะมาก ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าแวะมาทำธุระก็แวะมากันได้นะคะ บรรยากาศดีอยู่นะ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย